สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็พบกันอีกคลิปในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับ บ้านจันทรสนธินะครับ โทร 0992198586 นะครับ สนใจในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่รุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามพี่ต๋องได้เลยนะครับ วันนี้มีโอกาสนำเหรียญล็อกเก็ตนะครับ รุ่นเจริญพรบน มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุวัฒนมงคล 80 ปี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ที่ออกที่ธรรมอุทยาน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็นรายการจองที่ 21 เป็นล็อกเก็ตเจริญพรไข่ใหญ่ฉากขาว ฝังตะกรุดทองคำหนึ่งดอก และก็ตะกรุดจานมือเกศา และก็จีวรขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เป็นรุ่นเจริญพรบนนะครับ เป็นล็อกเก็ตรุ่นเจริญพรบนร่วมสร้างกุฏินะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลดีๆ ขององค์หลวงปู่นะครับ ล็อกเก็ตที่มีความสวยงามคมชัดนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้รู้จักและก็รับชมในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีตะกรุดทองคำหนึ่งดอกเป็นตะกรุดจานมือ และก็มีเกศา และก็จีวรขององค์หลวงปู่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่เป็นมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นล็อกเก็ตเจริญพรไข่ใหญ่นะครับ ก็มีขนาดใหญ่นะครับ สำหรับล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับ ก็มีโอกาสนำมาให้คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องของเราได้รู้จักนะครับ สนใจในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ให้ท่านคิดถึงพี่ต๋องร้อยเอ็ดบ้านจันทรสนธินะครับ เป็นผู้ที่มีวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ทุกรุ่นนะครับ สนใจก็ติดต่อพี่ต๋องได้เลยนะครับ วันนี้ก็นำล็อกเก็ตเจริญพรบนมาให้ทุกท่านได้รับชมครับ ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท